จริงๆต้องเร็วกว่านี้ถ้าช้านี่ตกรอบไปเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนตำแหน่ง
สลับตำแหน่งกันนิดนึงโอเคเอาไปตรงกลางนะ พร้อมแล้วเริ่ม
1
Digital Gateway
4 5 Digital Gateway
7
8
Digital Gateway
10
11
Digital Gateway 13 14
Digital Gateway
โอ้โห คนเกิดไม่ได้ไปต่อแล้ว
นั่นน่ะสิ
17
Digital Gateway 19 20 Digital Gateway
โอ้
เก่งเก่งเก่ง
เก่ง
อ่ะถ้าอย่างนั้นเราเพิ่มกติกา
อ่ะได้
นอกจากเลขที่3หารลงตัวแล้วเราขอเลขที่2หารลงตัวด้วย
โอ้ วิเยอะนะนั่นน่ะ
อ่ะเปลี่ยนก็จะเป็น5ก็ได้เลขที่5หารลงตัวเลขที่3กับ5หารลงตัวเลขนั้นให้เป็น Digital Gateway
3กับ5นะโอเคนะอ๊อฟเหงื่อแตกเลย
เดี๋ยวฉันช่วยดู
ช่วยนะเร็วๆเสียงดังๆด้วยนิดนึงนะคะสำหรับทุกท่านเลยพร้อมแล้วเริ่ม
1 Digital Gateway
5 5น้องจ๋า5
2ไม่เอาแล้วเดี๋ยวมันเร็วไป
5นะเอาใหม่นะพร้อมเริ่ม
1 2
Digital Gateway
4
Digital Gateway
ดิผิดแล้วตกรอบ
นะรับของรางวัลไป ให้อ๊อฟมอบให้นะคะขอบคุณค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วย มา ต่อพร้อมแล้วให้อ๊อฟเริ่มมาเริ่ม
1
2
Digital Gateway 4 Digital 5
Digital Gateway
ของรางวัล
เย้รับไปเลย ให้อ๊อฟมอบให้นะคะได้รับของรางวัลนะคะเป็นรองเท้าจากคิงสตันนะคะแล้วก็ตุ๊กตาจาก SCB พร้อมกับขวดน้ำจาก First Choice นั่นเอง
ยินดีด้วยนะคะเหลือ2คนรวมอ๊อฟเป็น3
พร้อมแล้ว เริ่ม
1
ไม่ชนนะอ๊อฟไม่ชนนะ
ชนไหมอ่ะ
ไม่ชน
ไม่ชน แก
ฮะ
นุ้ยพี่หักค่าตัวไปเลยนะ
ไม่ชนนะคะ
ไม่ชนแต่ออฟหนึ่งสั้นหลังฉันสะเทือนเลย นี่ขนาดฉันไม่ได้ยืนอยู่หน้าลำโพง
กลัวแฟนคลับไม่ได้ยิน
แฟนคลับไม่ได้ยินไม่เท่าไหร่คือไปบวชมาไง20 วันใช่ไหมพอออกมารอผมยาวด้วยอะไรด้วยฟิตใหญ่เลยออกกำลังกายมันไม่ได้ปลดปล่อย ไม่ได้ปลดปล่อยช่วงนี้ซันนี้งานเยอะด้วย
ไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยว
อ่ะหนึ่งแล้วก็
ต่อเลยปะคะ
ต่อเลยต่อเลย
2
Digital Gateway
4
Digital Gateway
Digital Gateway
7
8
9
ผิด
<laughs> ผิด อ๊อฟ ลองดูใช่ไหมเอางี้ไม่เป็นไรที่หนึ่งที่สองเรามีของรางวัลมอบให้เหมือนกันเลยละกันขอเสียงปรบมือให้กับนะคะ
ถูกต้อง
พี่ลิลลี่แล้วก็น้องโรสด้วยละกันเนาะมอบไปเลยกระเป๋านะคะให้แบบเป็น gift set นะคะ อาล่ะให้ออกมาใหม่เดี๋ยวถ่ายภาพร่วมกันบนเวทีละกันนะคะโรสกับพี่ลิลลี่ ถ่ายภาพรวมกันเนาะ ร่วมกันไหม ชิดๆค่ะพี่ลิลลี่โชว์ของนิดนึงไหม โอเคเย้
คือพอบอกให้โชว์ของเขาเอากระเป๋าลง ถ้าเห็นอะไรบางอย่างที่อยู่ใต้เข็มขัดนิดนึง
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาล่ะ
อีกสักหนึ่งเกมเขาบอกมาว่าของมี